สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามติดตามต่อแนวทางเลขของพ่อคนบ้านผือเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับมีพี่น้อง FC หลายท่านกะขอมาครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขของพ่อบ่ว่าจะเป็นเลขเด่นครับผมเลขคนรับฟังของพ่อกะงวดที่ผ่านมากะ3773เลยครับพี่น้องเนาะและที่ขาดบ่ได้ก็คือเลขดับล่างตรงๆครับ13 หางนี่ครับพี่น้องเนาะ12 หาง 13 หางของพ่อนี่ก็ดับอยู่ครับผมครับพี่น้อง FC ก็เห็นตรงนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นการประหยัดต้นทุนไปครับผมสำหรับเลขล่างของพ่อคนบ้านผือครับเอางวดวันที่1 เมษายนกลับไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับผมเป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเอาครับผมกับพ่อคนบ้านผือครับก่อนจะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อคนบ้านผือเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC เช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังเลขของพ่อคนบ้านผือกันเลยครับ
โหลสวัสดีครับ
พ่อครับครับผมเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบ้านผือครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับพ่อโอ้หมู่ว่านมีงานก็เลยบ่ได้อัดครับผมเพิ่นนั่นเปิดเพลงดังครับพ่อ
ครับบ่เป็นหยังเป็นหยังครับ
ครับ วันนี้เงียบแล้วครับผม
ไอ้เบิ่งได้ผมดูครับ
ครับพ่อ
ไอ้ไลน์ที่ผมส่งไปให้เบิ่งน่ะ
อันบ่ได้เบิ่งเลยครับผม
ครับอยู่ในได้นะแต่หมู่บ้านนี่แหละครับ
เป็นเลขที่ว่าพ่อสิให้ตอนนี้ป่ะครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
งวดบ่หันก็เต็มเต็มเลยเนาะพ่อ
เอา ครับหมาอยู่บ่ได้บ่
ครับ ได้ก็เอาไปใส่หนี้งวดก้อนครับผม <laughs> ครับติดหนี้เขาไว้อยู่ครับผม
มันเป็นของธรรมดาเนาะ
ครับผมยังดีว่าได้ลด
เพราะว่า ก็
หนี้ครับ
จังว่า เกิดมาก็ผมก็หาก็เห็นบางอันนะเด็ก
เลขบนก็เลขล่างอันเดียวกันครับผม
บน เดียวกันแต่บ่ออกตัวกลับพร้อมแล้วก็
ครับ
เข้าทางได้สองเด้งอยู่
ครับผมดีอยู่ครับ
พอได้ค่าประทูนะ
ครับผม
ครับต่อสองเด้งมันก็ใครอยู่
โอ้ครับผมสุดยอดเลย
ครับนี่นับข้างหน้ากับพานเนาะ
ครับเลขดับล่างก็เอาอยู่ครับผม
ครับคือเก่านะครับ
ครับพ่อ
เอาไหมเอาไหม
ครับ
วันนี้เอาครับเด็กคนละฟังกับเหมือนเดิมครับ
เอา ครับผม
573ตรงๆเลย
ครับ
เอาเดิมนะครับ
ครับพ่อ
อ้าวเลขเด่นบนล่าง1 เมษายน
เด่น เด่นบนล่าง1 เมษาครับผม
มี1มี2มี7
1 2 7
2 7 ครับวิ่ง1กับ2ครับ
วิ่ง1กับ2
ครับจับคู่
จับคู่บนล่าง
18
18
15
15
17
17
24
24
74
74
79
79
69
69
ครับเหมือนเดิมครับ7คู่ครับ
ครับผม
ไปครับบนหน้าครับ
ไปกับ
ไอ้ ส่วนตัวกันแม่นส่วนตัวผมมักผม คันส่วนตัวผมเน้นผมจะเน้นหนักนึงนะครับ18 15 17ครับแต่ว่าคันเน้นย่ามใดมันไปออกตัวบ่เน้นครับ
โอ้ครับผม ครับ
แต่ส่วนตัวผมนะ
ครับ
ไอ้ FC เพิ่นจับใส่เอาหรือว่าเพิ่นมีอื่นอาจารย์อื่นเพิ่นนี่เพิ่นเอามาชนเอา
18 ครับ
ครับ แล้วก็เอาเลขคนละฟังครับ
เลขคนละฝั่งครับผม
ครับข้างบน เอาแถวที่หนึ่ง
ครับผม
มี8มี2มี5
8 2 5
6 7
6 7
แถวที่สอง
ครับผม
มี9มี0มี1
9 0 1
3 4
3 4
ครับจับยิ่งไปกันเลยครับมาฟังละตัวเหมือนเดิมครับ
จับคู่กันบนล่างครับผม
ครับผม เอาเลขนับข้างล่างครับ
ครับผม
เลขนับตรงๆข้างล่างงวดที่57
ครับ เลขดับ
เลขไม่น่าลง
ตรง ครับผม
มี86
86
99
99
02
02
28
28
31
31
44
44
57
57
60
60
73
73
08
08
19
19
53
53
64
64
ครับ13ชุดครับ
ครับผม13ชุด กลับ
ครับ
ได้ครับผมตรง
ครับ
บ่มาครับผม
ครับ
ตามสูตรพอครับ
ครับ
สำหรับเลข
ไป
ดับล่างนี่ก็สถิติก็ถือว่าเอาอยู่ ต่อเนื่องอยู่เด้อครับผมครับ
ครับ คันผู้ใดอะไรดับข้างบนก็โทรมาเอาส่วนตัวครับผมก็ได้ครับมันหลายครับ
ครับพ่อครับผม
มัน20ชุดไปกลับก็เป็น40
ครับ
เฉพาะดับข้างบนนะ
นี่แหละครับผมก็ แนวทางพ่อคนบ้านผืองวดว่างหันก็ เลขเพิ่นก็ เข้าบนรางเลยครับพี่น้องเนาะแล้วก็เลขดับก็เอาอยู่ครับ งวดนี้ก็มาได้ตามต่อให้พี่น้อง FC แล้วครับผม ครับ สำหรับเลข18เนาะพ่อเนาะ18นี่มัน ก็ถือว่าดังอยู่ครับผม18
บ่ฮู้หรอกครับแต่ว่า ผมก็มักส่วนตัวก็
ครับผม
ไอ้เน้น18 15 17จังซี่นะ
18 15 17ครับผมเลขตัวเน้นของพ่อ
ครับ
ครับ เอาพิจารณาเบิ่งครับผม ลูกกะสิรบกวนพอสำนีเด้อครับผม
ครับครับ
ครับขอบพระคุณพ่อคนบ้านผือครับผมที่เมตตาแนวทาง เลขให้กับลูกกับหลานและกับพี่น้อง FC ครับผม ครับเพราะว่า เพิ่นก็ขอมาอยู่ครับผมเพราะว่าเพิ่นจะได้ตัดเลขบ่ได้ไป ซื้อ ในส่วนบ่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่เนาะครับผมครับก็หลีกเลี่ยง เลขที่พอดับนี่เด้อครับผมครับเป็นแนวทางเบิ่ง ครับ เอาลูกก็สิรบกวนพอส่ำนี้แหละครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับผมกับแนวทางพ่อคนบ้านผือครับผม สำหรับ เลขงวดวันที่1 เมษายนเด้อครับพี่น้องพอก็ ให้มาแล้วครับ เด่นบนล่าง1 2 7ครับผม วิ่ง1กับ2ครับ จับคู่เพิ่น มี7หางครับพี่น้องเนาะ18 15 17ครับผมนี่คือตัวเน้นของเพิ่นเลยครับผม แล้วก็2 4 7 4 7 9และ69ครับผม เลข พอว่าบางเทียก็บอกตัวเน้นของพอครับผม2 4 7 4 7 9 6 9ก็ถือว่า มีสิทธิ์มาได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม ส่วนเลขคนละฝั่งครับเลขคนละฝั่งก็คือ แถวบนจะมาจับกับแถวล่างครับผมแถวล่างกับจับกับแถวบนคือจะบ่จับอยู่ใน แถวเดียวกันเด้อครับพี่น้องครับนี่ก็ เป็นแนวทางเลขคนละฝั่งครับผม แล้วก็มาเลขดับ ตรงกับไม่เกี่ยวครับผม13หางของพอ ครับ งวดว่หันก็เอาอยู่เด้อครับผมงวดนี้ก็ ชนเลขดัง หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเอาครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันงวดวันที่1 เมษายน 66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ